นี่ เป็นไง ไง กูขายและอันกิ๊กอะไอสัตว์เอาไป แต่ โดตัวเนี้ย มึงคิดว่ามันจะอยู่กับกูไหม มึงคิดว่ามันจะอยู่กับกูปะ มึงคิดว่ามันจะรักกูไหม เพราะกูได้โดใหม่แล้วอะเด มา โด บวก9 BTB ตำนานโด BTB บวก9จงแตกสลายไปซะ ไป อย่าคุยอะไรไอสัตว์คนอย่างกูไม่มีคำว่าอย่า เปี้ยงคุยไปเลยสัตว์ คามือ แต่ ยังไม่จบ อานายไอสัตว์มึงเนี่ยตัวเลื้อนเลยไอ้เหี้ย มึงนี่เลื้อนเลย นายสัตว์ นั่นไม่พอ มา มึงขี้ตัวเลื้อนเลยไอ้เหี้ย มึงจะไปยากเย็นอะไรวะ มันจะไปยากเย็นอะไรวะ ไป บวกสี่ เออสี่มาต่อไปก็ตามด้วยห้าสี่สัตว์ โอ้โหเฮียห้าแม่งบ้าไปว่ะ เงินกูหมดแต่เด โอ้โหเฮียแพงไป เฮีย10 ล้านล้านเลยเหรอ สี่หลอดทะลุปอดแล้วกันไอ้เฮีย ไม่สน กูไม่สน โอ้โหแพงจังอะ ลามเหรอโอ้โหแพงไป ไม่สน กูไม่สน กูไม่สน ตำนานอานายอ่ะ กูไม่สน ห้าก็แค่ปากซอยไอ้เหี้ยล้มละลายไปกูอะ ล้มละลายไปสัตว์อะไร เหี้ย เฮ้ยเห็นข้างล่าง เฮ้ยติดว่ะไอ้เหี้ย เฮียติดเฉย เฮียติดเฉย บวกข้าวแค่ปากซอยเฮีย บวกข้าวแค่ปากซอย มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่ว่า ควาย มันก็ไม่ได้ยาก ไปเบนเซม่า ออกไปก่อน ตำนานอานายมาแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยวันนี้อารมณ์ดีเว้ย ไอ้เหี้ยวันนี้อารมณ์ดีว่ะไอ้สัตว์ เฮ้ยวันนี้แบบว่าเป็นอะไรที่ดีสุดๆเลยเดี๋ยวเติมอีกดีกว่าไหมเนี่ย อารมณ์ดีเว้ย เติมต่อดีไหมเนี่ยนำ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  เติมต่อดีไหมเนี่ย ล็อกเลยละกัน ล็อกโดก่อนเดี๋ยวไปตีบวกโดอีก เชียแม่งโหดอ่ะเนี่ยโหแม่ง บ้าอยู่นะเนี่ย เฮ้ยแต่ถ้าผมจะเอาความเร็วอีกใช่ป่ะผมก็ ถ้าผมจะเอาความเร็วผมต้องเอาตาลาดิกอสมาป่ะมันจะช่วยใช่ป่ะทีมคัลเลอร์อ่ะมันจะบวกอีกป่ะวะถ้าจะไม่ผิดอ่ะตาลาดิกอสอ่ะ มันจะบวกความเร็วป่ะวะถ้าจะไม่ผิดอ่ะ แบ็คแค่มันอยู่ในยุคตาลาดิกอสป่ะวะ ดูก่อนเด้ ขอดูก่อน ดูก่อนเด้ ว่ามันจะมียุคตาลาดิกอสอยู่อ่ะมาดริดอ่ะ เราจะดูยังไงวะ มาดริด มันเพิ่มอะไรวะ
คนที่ลวงหลอก เดินมาไกลจนใจ มันท้อแค่เพียงรู้ว่ามีใครรอฉันพร้อมไป ต่อ
BBC อันนี้ BBC เบนซิม่าผมอยากได้อยู่ อ๋อ นี่ปะ อ๋อ speed ต้นเหรอ อ๋อ มันคือ speed ต้น ใช้นักเตะ5คน หลุยส์ซิโก้ หลุยส์ซิโก้ โอเว่น คาซิยาส คัตยาส ซีดาน เฮ้ย ก็ใกล้แล้วนะเนี่ย โรเบโตคาร์ลอส เปลี่ยนโรเบโตคาร์ลอสออก เอาหาซื้อโรเบโตคาร์ลอสมาสักตัวหนึ่ง บวก speed ต้นอีก โอ้โห ที่อาร์ไนกูจะ speed ต้นเท่าไหร่วะ ขอดูก่อน เดี๋ยวนะ โอ้มันไม่ถึงว่ามันได้อีก2ใช่ป่ะ มันได้อีก2มันไม่ถึงอะเดมันไม่ถึง150อะเด โหเลี้ยงบอลแม่ง บ้าจัด เฮ้ยเขามากันยัง
ไอ้เนี่ยเปิด
เอออัพเพิ่มได้นี่หว่าเออว่ะว่าไงน้อง
พีเอส ไอเซิร์ฟ4เซิร์ฟ5มันเข้าไม่ได้ครับพี่มัน
ต้องเปลี่ยนไปเซิร์ฟไหน
1 2 3ครับพี่แต่1 2 3แซมบ้าเขาก็เข้าไม่ได้เพราะว่าคนเต็มครับพี่ แซมบ้าคือแก๊งที่เล่นกับเราบางคนของเราก็เข้าไม่ได้เพราะติดคิวกันเพราะคนเต็มยกเว้นคนที่มี
อ้าว
point
เซิร์ฟคนเต็มหมดเลยเหรอ
ใช่ครับพี่มันเข้าได้แค่1 2 3ไงพี่ตอนนี้
ใช่เติมคนเต็มแล้วได้แค่1 2 3ตอนนี้เต็มหมดเลยติดคิว
4 5เข้าไม่ได้ครับ
ติดคิวเยอะป่ะ
ก็นิดนึงครับ
ติดกี่คิวอะ
คิวมันตันที่50อะพี่คือมันต้องเบียดเข้า50คิวนี้ให้ได้แล้วก็ค่อยเบียดมาต่อทีนึงครับ
บอกตอสได้ป่ะ เปิดเซิร์ฟสี่ให้หน่อย
ผมเห็นคนพิมพ์หน้าแชทเต็มเลยพี่หน้าแชทของคอมมู45เปิดหน่อยแต่เหมือนว่าเขาเป็นมีปัญหาอะไรไม่รู้เปิดไม่ได้
ว่า
เฮ้ยเข้าพี่เข้าไม่ได้ว่ะมันบอกว่าขึ้นโปรแกรมอะไรสักอย่างมันเสีย มันเหมือนมันร้องหาโปรแกรมอะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมันนี้ไม่
มึงมาดูใน stream กูดิ
ไอเตะกูตีอาร์ไนเต็ด
ฮะ
เอาดีๆ
ใช่บวก 5 ใช่
5เหรอพี่ เดี๋ยวโมเมนต์นะ
อานายที่เขาบอกว่ามีแค่ตัวเดียวในเซิร์ฟเวอร์นะ
ใช่ตอนนี้ขายอยู่200,000
400,000ไม่เหรอ
เออประมาณ400,000
ไอ้เหี้ย
เหมือนเจ้าชายซาอุจะมาบิดไปปะ น่าจะ ไหนพี่ตีไม่เห็นมาขึ้นเลย
ไม่ยังไม่ถึงไงรอมันไอ้นี่นี่
อ๋อ
อยากได้คาซิยาร์ดว่ะไอ้เหี้ย โหมันใช้นี่อะเด็ก คาร์ลอสมีตัวเนี่ยโรเบโตคาร์ลอส แล้วไงเนี่ยเซิร์ฟเข้าไม่ได้น่ะ ทำไงเนี่ยนะ
นี่นะพี่
เนี่ย เซฟ
เอ้ย อันนี้ผมไม่รู้เลยพี่ connect reject by เบอร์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  loading character มันคืออะไรอะไม่เคยเจอเลย
เซิร์ฟสองใช่ไหมที่เราเข้าอ่ะ
ถ้าตอนนี้เทใจไปให้เซิร์ฟสองครับเขาอยู่เยอะ
แล้วก็เราก็มาต่อคิวเซิร์ฟสอง
ต้องกดยัดเรื่อยๆอะพี่
เออเซิร์ฟสองก็ได้นะ
ยัดเรื่อย
งั้นก็เราพยายามยัดเซิร์ฟสองมา
กูเข้าไม่ได้
เออแต่พี่ตีขึ้นอย่างนั้นปื้อช่วยดูพี่ตีเลยดิ
อะไรไหนพี่ตีขึ้นเลย
มันบอกว่า error
ดูใน stream พี่ตี
loading your character แค่นั้น
พี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอันนี้
พี่ตี stream ที่ไหนเนี่ย
ไอ้นี่ฟอนทัม
stream ที่ไอ้นี่ VK
พี่เอ้ยเดี๋ยวขอให้เขาหน่อย
ใช่มึงตีที่ VK เหรอ
ใช่พี่
เอาดิ
ก็มีกล้องข้างล่างโชว์กระเจียวอยู่ตอนนี้
ใช่เหรอชักไปด้วยเหรอ
ใช่ตอนนี้กำลังอ่อนอยู่
โหหน อนชาเขียวชัดๆ
เนี่ยมัน
อ่อนอยู่
อย่าบอกนะว่าตอนที่พี่ตะโกนแตกแตกนั่นคือพี่ไม่ได้ตีเขาแตก
ขึ้นแบบมันขึ้นแบบเนี้ยพี่ตี
เฮ้ยปีนี้ดีไหมทุกคนโรเบโตคาร์ลอสเด็กเนี่ยดีปะปีนะถูกด้วยนะ อันไหนมันดีกันวะแชท DC อันนี้ไวกว่าอัน DC ไวกว่า ปีนี้ก็ดีเนี่ย โอ้โหเฮียแม่งมีปั่นด้วยว่ะคาร์ลอสปีนี้มีปะมะ ไอ้เหี้ยอันนี้มันต้องตีเองปะ แชท มา เราต้องตีเองอะ บ้าจัดปีนี้ ไม่ต้องหาอะไรไอ้สัตว์ บวกเองเนี่ยไอ้เหี้ยมันจะยากอะไรล่ะ จะหาทำควยอะไรล่ะ มันมีในตลาดเนี่ยไอ้เหี้ย มึงไปหาทำไมอ่ะ หาทำไม มันเปลือง ตีเองดิ ไร้สาระไอ้เหี้ย ตีเองอย่างเดียว ไม่มีหรอก ถ้ามันจะติดอ่ะ ต้องใส่เอง ถ้ามันจะติดมันก็หยุดอะไรไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยบวก8แค่ปากซอยไอ้เหี้ยกูกดเลย ควย ถ้ามันจะติดมันก็ลั่นไปอ่ะเปี้ยง เห็นไหมมันก็แตกแค่นั้นน่ะ ไอ้เหี้ย แม่งควย แต่ดีได้อานายมา เดี๋ยวไปหาซื้อนอกดีกว่าวะ ปีนี้นั่นใช้ได้เหรอ เดี๋ยวกูมีเงินแค่เนี้ย เชี่ยคาร์ลอสปีนี้เวอร์อยู่นะเนี่ยนิสัยแม่งไอ้เหี้ยแม่งมีปั่นโค้งได้ดีด้วยเนี่ย ไอ้เป๊ปรับโรเบโตคาร์ลอส
ไม่รู้ยังไงอะ
J
เฮ้ยพี่เอทำอะไรพี่
N M มาให้หน่อยเดี๋ยวไอบอลมีโรเบโตคาร์ลอส J N M ป่าวะ
ตอนแรกมีผมขายฟรีไปแล้วพี่
เอาเหรอ
โรเบโตคาร์ลอสแนะนำไปเล่น DC นะพี่ดีสุดเลยเขาดับกันแข่งกันด้วย
ไม่เอาอ่ะ
โรเบโต JJM มันเพี้ยนเพี้ยนว่ะพี่ผมใช้แล้ว FP เปลืองเลยนะ
กูตีอาร์ไนติดแล้วบวก5
6ไม่ใช่เหรอ
บวก5
เซเว่น
อาร์ไน
เฮ้ยอะไรบาลงดอร์นะพี่
ไม่อาร์ไนนี่อาร์ไนตำนานดิ
The moment the moment the moment
เดอะโมเมนต์ดิ
อ๋อเดอะโมเมนต์ หัวกากกากตัวกากเลย
แล้วโดบาลังดอร์บวก6กูตีติดละ
เห็นไหมพี่ยังโหดเลยยังเถื่อนอ่ะ
โคตรเก่ง เก่งเก่งแบบเก่งเฮี้ยๆเก่งเก่งเก่ง
เป็นไงพี่เก่งปะ ยังเถื่อนนะไอ้เหี้ย
เก่งมาก โคตรเก่งอ่ะ ของดีว่ะบอล
เหี้ย น่าลองว่ะไอ้เหี้ยโดมาลองลอง
เอาไหมเดี๋ยวตั้งขายให้ฟรีฟรีก็ได้
แต่ โอ้อย่าเลยลุงเอ็มร้อยล้านล้านลุงเก็บไว้เถอะครับ
เอาไปเอาบอลบอลเอาไปบอล
ของดีลุงเก็บไว้เถอะครับลุงของดีครับเก็บไว้ใช้เองครับลุง
เดี๋ยวบอกเก่งไม่ใช่เหรอบอลน้อง
ไม่เอาเหรอ
โอเก่งเก่งแต่ของไม่ของดีเฮียเก็บไว้เถอะอย่างนี้ผ่านก่อนแล้วเฮีย
ไม่เอาเหรอโอ้โหกูตัดใจดีไอ้เหี้ยนี้ปฏิเสธกูไอ้
เฮีย เก็บ
เออ
สัตว์ได้ไอ้
ไว้ก่อนแล้วเฮีย
นี่ให้ฟรีแล้วเนี่ยปกติก็บิดกันไม่รู้เท่าไหร่
เหี้ย
ไม่ถ้าสักประมาณสัก40 ล้านนะพอโอเคอยู่นะ
มึงมีเท่าไหร่ตอนเนี้ยเอ็มอะ
เอ็มผมไม่มีอะเดี๋ยวผม
กูหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูตีอาได้หมดเลยสัตว์